สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้จะมาอัปเดต ต้นมะละกอ เป็นมะละกอพันเตี้ยไปแล้วนะคะ นี่ อันนี้มันก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่มะละกอพันเตี้ยนะเพื่อนๆ มันเป็นมะละกอพันธุ์สูงนี่แหละ แต่พี่ศิรัตน์ก็ทำทำให้มันเป็นแบบนี้เพื่อนๆ นี่ ปักเอ็น ปักเอ็น ดัด ดัดลำต้น ดัดลำต้นมัน ดัดลำต้นมันแล้วก็ให้มัน บังคับให้มันเตี้ย แล้วก็เร่งปุ๋ยนะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นปุ๋ยที่ใช้นะคะ ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ อันนี้ได้ผลและเห็นผลจริงนะคะ ก็ลำต้นรากแข็งแรงนะคะ ก็ผ่านไปก็น่าจะประมาณ สามสัปดาห์นะ สามสัปดาห์ ด้วยการใช้ปุ๋ยเปลือกมังคุดนะ ปุ๋ยหมักเปลือกมังคุด นี่ ยังย่อยไม่หมดเลย ยังอยู่ ปุ๋ยหมักเปลือกมังคุดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ตัวน้ำหมักปุ๋ยขี้วัวนะคะ แล้วก็น้ำหมักข้าว เสร็จแล้วลำต้นเราก็จะแข็งแรงเห็นไหมคะเพื่อนๆ รากโผล่แล้วต้องเอาดินมาเสริม ลำต้นจะแข็งแรง พอลำต้นรากแข็งแรงนะคะ ก็ส่งผลให้เกิดการเจริญเติบโตทั้งดอกยอดใบนะคะ ตอนนี้ก็เลยมีการออกดอกแข็งแรงนะ งาม ก็เลยต้องใช้ตัวฮอร์โมนไข่นะ เป็นฮอร์โมนไข่ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็น้ำจุลินทรีย์ถั่วเหลือง เร่งการเจริญเติบโตของดอกให้ติดลูกออกผล ต่อยอดได้ได้งาม เห็นไหมคะ ออกออกดอกแล้ว จากมะละกอพันธุ์สูงๆ ก็กลายเป็นมะละกอพันธุ์เตี้ยไปแล้วค่ะตอนนี้นะ นี่ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆ เกษตรอินทรีย์ได้ เอ่อ ได้เห็นผลเห็นผลจากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ นะคะ มันมันเห็นผลระยะยาวนะคะเพื่อนๆไม่เห็นผลภายในแค่หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์แต่ว่า เราต้องทำบ่อยๆนะอาทิตย์ละสองครั้งนะคะปุ๋ยอินทรีย์เราต้องดูแลเขาอาทิตย์ละสองครั้ง นะคะอย่าง เอ่อวัน วันอาทิตย์เราให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยบำรุงรากนะคะก็เป็นวันศุกร์เสาร์ก็จะมาให้ปุ๋ยฮอร์โมนบำรุง ใบบำรุงดอกเร่งผลอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเห็นจะเห็นผลนะคะจะเห็นผลจากการที่เราได้ปฏิบัติสม่ำเสมอต้นไม้ก็ได้รับการดูแลอย่างสม่ำเสมอนะคะ พร้อมที่จะออกลูกออกผลให้เราได้รับทานนะคะ นี่ แอบนี้เป็นน้ำจุลินทรีย์นะเพื่อนๆน้ำจุลินทรีย์ พืชผักก็เขียวงามนะคะ อันนี้สำหรับมะละกอก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูดูจาก การเจริญเติบโตเนี่ยนะคะเพื่อนๆดูจากใบ นะดูจากใบยอดนะ ใบแล้วก็ยอดแข็งแรง ยอดแข็งแรง จาก จากริ้วของใบนะริ้วของใบ ริ้วของใบก็จะอยู่ แข็งแรงนะคะแข็งแรง เป็นใบที่สมบูรณ์สมบูรณ์มากนะคะ อันนี้คือ มะละกอ นะมะละกอที่เรา ดัด ดัดลำต้นนะดัดลำต้น ไม่ต้องต้นสูงมากแล้วก็ ออกผลออกดอกได้ ให้ได้ให้ได้รับทานให้ได้กิน ออกดอกแล้ว เราก็จะมาเดี๋ยวเราจะ ใช้ตัวฮอร์โมนเร่งให้ติด ดอกออกลูก ออกผลดกทนนะ เดี๋ยวเราจะไป ทำ น้ำปุ๋ยบำรุง ดอกออกผลให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ จาก อี พี ต่อไปนะ วันนี้เราก็ให้มาดูผลจากการที่เราใช้ปุ๋ยของเปลือกมังคุดนะคะปุ๋ยหมักของเปลือกมังคุด นะดูแลบำรุงรากนะดูแลบำรุงดิน นะคะให้ดินเลี้ยงพืชนะคะ เสียงดังนะเพื่อนๆเสียงรถ อันนี้กรุงเทพนะคะ ไม่ใช่อยู่ทุ่งนานะคะ อันนี้กรุงเทพ <laughs> นี่นะคะ เกิดการใบเหลือง เนื่องจากเกิดจาก ดินเกิด หมด หมดสภาพเนาะ หมดแร่ธาตุอาหารเราก็ต้องเติม ต้องเติมแร่ธาตุอาหารลงไป เติมแร่ธาตุอาหารลงไป เดี๋ยวจะมา บำรุงดินนะ บำรุงดิน ให้ดินเลี้ยงพืช ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ วันนี้กะเพราก็เกิดอาการป่วย เดี๋ยวเราก็จะดูแลเขานะ ใส่ปุ๋ยบำรุงแร่ธาตุเพิ่มเข้าไป จากอันนี้ก็ เริ่มจะเหลืองเหมือนกัน นะ เริ่มจะเหลืองเหมือนกัน ดูมะเขือเพื่อนๆเห็นไหม มะเขือออกใบเยอะมาก ออกใบ แตกตาออกยอดเยอะ เยอะมากเลยเพื่อนๆดูสิ เห็นไหมคะ สองวันเองค่ะ สองวันสามวัน การใช้ฮอร์โมนเร่ง เห็นไหมคะ ผล เห็นผลจริง เห็นผลจริงนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะ สำหรับเกษตรอินทรีย์ อย่าใจร้อนนะคะ ไม่ต้องใจร้อนเราก็ได้เก็บเกี่ยวผลกินได้เรื่อยๆ อยู่ได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้คือลำต้นเขาแข็งแรงเพื่อน ลำต้นแข็งแรง ก็วันนี้ไม่ได้ จะ อัปเดตอะไรก็มาอัปเดตเรื่องต้นมะละกอเนาะ ต้นมะละกอที่ออกลูก ออกดอกจะออกลูก นะคะ เป็นมะละกอพันธุ์เตี้ยแล้วนะคะ เกิดความสมบูรณ์ของต้น ต้นนะคะ ก็น่าจะได้กินลูกเนาะเพื่อนๆเนาะ น่าจะถึงเวลาได้กิน ลูกละ ต้นก็แข็งแรงใบก็แข็งแรงนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่ศิริรัตน์ก็ฝากเพื่อนๆไว้ เท่านี้เนาะ ก็ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็จะมาอัปเดต ต้นพืชที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ดูแลพืชพันธุ์นะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าจะมีอะไรดีๆก็จะมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะเพื่อนเราก็มาต่อต่อตรงต้น เป็นต้นกล้าของกล้วย ต้นกล้วยหอมนะคะ นี่ ตอนนี้เราจะมาดูผลของการบำรุง ดูแลดินนะ บำรุงดูแลดิน ด้วย ปุ๋ยเปลือกมังคุดนะ แล้วก็ หมักด้วย ปุ๋ย ของต้นกล้วยหยวกกล้วยนะคะ ปุ๋ยหมักของเปลือกมังคุดนี่นะคะ ที่เราเอามา ดูแลรักษารากดิน รากให้เขา มีการเจริญ แตกรากได้เร็วนะคะ เพื่อที่เขาจะได้หาเลี้ยงลำต้นนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูผลผลของการ ดูแลรักษาบำรุงดินห่มดินให้ดินเลี้ยงพืชก็เห็นผลจากที่เขาได้แตกยอดนะ แตกยอดออกมา จากเขาเหมือนกับเขาหยุดการเจริญเติบโตไปแล้วสักระยะหนึ่ง นะคะ แต่ตอนนี้ก็ได้เห็นผลจากการที่เขาได้ แตกยอดออกมานะคะ แตกยอด แตกใบ แสดงว่าการเลี้ยงดู เลี้ยงดูของเราด้วยปุ๋ยอินทรีย์ ก็ได้ผล ดีนะคะ ได้ผลดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นเกษตรอินทรีย์ต้อง อดทนนะเพื่อนๆ อันนี้ใช้เวลาสามสัปดาห์ นะ สามสัปดาห์ถึงจะเห็นผลนะคะ ถึงจะแตกยอดออกมา ก็ต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เหมือนกับต้น มะละกอมะเขือนะคะ ที่อยู่อีกมุมหนึ่งของบ้าน ซึ่งเราก็ใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยมังคุดเหมือนกัน ปุ๋ยเปลือกมังคุดนะ ปุ๋ยหมักเปลือกมังคุด ที่เราใส่ลงไปนะ ก็ เร่ง การ บำรุงเร่งรากนะ เร่งราก บำรุงต้นลำต้นให้แข็งแรง นะคะ เขามี การเจริญแตก รากออกไปก็จะหาเลี้ยงลำต้นนะ หานำอาหารหาเลี้ยงลำต้นได้ดี ก็จะเกิดการแตกยอด นะ แตกยอดออกผลออกลูกได้ นะ วันนี้ดูจากต้นกล้วยก็เห็นผลได้ดีสำหรับวันนี้นะ สำหรับการ ทำปุ๋ยอินทรีย์นะคะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นการทดลองที่เห็นผลนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้เห็นผลจากการดูแลบำรุง ดินด้วยปุ๋ยหมักเปลือกมังคุดและ หยวกกล้วยนะคะ หยวกกล้วย ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากธรรมชาติ โดยที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ การดูแลก็ได้ผลดี ถ้าเพื่อนๆเกษตรอินทรีย์ท่านใดที่ดูคลิปของเราแล้ว จะเกิดประโยชน์แก่ท่าน ก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ สำหรับเปลือกมังคุดและหยวกกล้วยมีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ ช่วยในการ บำรุงรากและลำต้นได้ดีนะคะ รากก็จะเกิดการแตกรากออกงอกรากได้เร็วขึ้นเนาะ เพื่อที่จะไปนำพาอาหารมาเลี้ยงลำต้น ให้ออกยอดออกดอกออกผลได้เร็วขึ้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนเกษตรอินทรีย์ไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆ พี่ศรีรัตน์ก็จะนำมา เสนอและเผื่อเพื่อนๆเกษตรอินทรีย์ทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนเกษตรอินทรีย์ทุกท่านโชคดีแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ